ได้ยินเสียงอะไร หอมกลิ่นคาราเมลแรกเว้ยแต่ยังไม่ออกนะ ออกพอดีจ้า ว้าว ชอบละมุนมากเลยอ่ะทุกคน เนี่ย หอมที่สุดเลยอ่ะหอม สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะพี่กาแฟ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมทำหน้ามึนๆ หอมกาแฟวันนี้แบบว่า creamy ครีมมากละมุนมากเลยลูก อุ้ยหอม หอมขึ้นมาบนนี้เลย กาแฟใหญ่แล้ว เราไปทำเมนูอะไรดี ทำเมนูอะไรดีคะ อืม ง่วงค่ะทุกคนอ้ายใหญ่ที่สุดก็ลงมาด้วยกัน นี่วันนี้นี่มี เสาวรส ภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะพี่กาแฟ passion fruit เออ วันนี้เราตั้งชื่อกาแฟเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า เอสเปรสโซ่หอมๆกับ passion fruit นะ ก็ เอสเปรสโซ่ passion fruit ไปเลยค่ะทุกคน โซดาด้วยไหมไม่ต้องเนาะ วันนี้จะทำ เอสเปรสโซ่ passion fruit ค่ะ ดีไหมคะพี่กาแฟ อันนี้เป็นเสาวรสหวานพันธุ์ไทยนุงนะคะทุกคน คงเลือกมาสักสองสามลูก พี่กาแฟไปเล่นก่อนไหมคะ อืม เดี๋ยวไปปอก passion fruit เสาวรสหรือกระทกโลกหรือใครเรียกอะไรอีก <laughs> อ่า พี่กาแฟไปเล่นก่อน ไม่ไปว่าอ่าไม่ไปก็นอน เก้าอี้แม่รอวนไปค่ะ ใช้หางอารมณ์ดีด้วยนะเนี่ย จับไปแหววเลย เขาไว้ก่อนเรามาจัดการ เสาวรสหวานไทยนุ่มของเราอุ้ยลมหนาวมาแล้ว โอ้ เยอะนะแต่ละลูกเราจะใส่หมดแล้วเนี่ย เอาแบบเข้มๆไปเลยให้สมชื่อไปเลย เข้มทั้งกาแฟ เข้มทั้ง passion fruit espresso passion fruit นะวันนี้นะ <laughs> เมามันมากทุกคน มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ มันเป็นเสาวรสหวานนะ แกะไปห้าลูก <laughs> ได้เท่านี้เลยค่ะ ไปค่ะ เอากาแฟ เอาอันยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ ยังอยู่ที่เดิม อืม หอมจริงป่ะ วันนี้ง่ายๆเลยเราไปเทใส่ด้วยกันเลยค่ะ ไปเด็กอยู่นั้นดูจิ อยู่เก้าอี้แม่ไม่ไปไหนเลย นี่ว่านี้ใส่น้ำแข็งนิดนึงดีกว่า นี่แล้วก็แอบใส่ไปในนี้ด้วย ในที่สุดก็เป็นเย็น ว้าว กาแฟวันนี้ก็จะไดลูทก็จะเจือจางมาด้วยน้ำแข็งนิดหนึ่งนั่น งั้นก็ตั้งชื่อเป็น Iced Espresso Passion Fruit แล้วกันค่ะทุกคน ไปไปทำกันเลย ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยก็จะเทแล้วนะ อุ้ยหอม หอมมากเลยทุกคน แต่เสียดายเว้นที่ไว้นิดเดียว เดี๋ยวเราจิบแล้วเราเติมอีกก็ได้ แต่ตอนนี้ถ่ายรูปก่อน สวยงามเลยค่ะทุกคน นี่ไง สวยไหมล่ะ โอ้หอมหอมละมุนมากทุกคน มานั่งชิมกันเด็ก เอาหนี แผนยึดเก้าอี้คืนของเรา ไม่ไปไหนได้อยู่ตรงเนี้ย พี่แพร อ่ะ Iced Espresso Passion Fruit ของนิด ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน อืม โอ้ย ละมุนมากเลยอ่ะ หอมกาแฟแต่ก็หอม passion fruit ตามมาทันทีเลยนะ ยังไม่พอเย็นสดชื่น <laughs> ยังไม่ได้คนเลย จิบตรงกาแฟจะหมดละ คนให้เข้ากันนิดนึง อืม เข้ากันมากๆ ไม่มีความเปรี้ยวเลยนะ เพราะเสาวรสก็ใช้เสาวรสหวานไทยนู อืม อืม เดี๋ยวเราก็เติมกาแฟ เติมกาแฟใส่ไปอีกเข้มๆถึงใจ เย็นสดชื่น อร่อยมากเลยค่ะทุกคน จะไปเติมกาแฟเด็กก็มา งั้นบ๊ายบายจบคลิปก่อน เดี๋ยวไปเติมเองกินเองนะหมดเลยเนี่ยบ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่กาแฟบอกที่ เจอกันคลิปหน้านะคะ